วันนี้คุณสามารถซื้อลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาทได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหาซื้อที่แผงไหนด้วย เพราะตอนนี้สามารถซื้อสลากดิจิตอลได้ที่มือถือของคุณแล้ว จะมีวิธียังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ คิดว่าทุกคนก็คงจะคุ้นชินกับแอปเป๋าตังแล้วนะครับ วันนี้แอปเป๋าตังเนี่ยสามารถซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วในราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วสามารถขึ้นเงินได้การันตีจากกองสลากและรัฐบาลด้วย ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณโหลดแอปเป๋าตังซึ่งผมคิดว่าทุกๆคนก็คงจะมีแอปเป๋าตังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่มีแอปอยู่แล้วและยังไม่ได้อัปเดตนะครับไปอัปเดตให้เป็นปัจจุบันก่อนเลย เข้าแอปไปจะเห็น pop-up ตอนนี้เลยเขามีสลากดิจิตอล แปดสิบ บาทมาขายแล้ว เราก็กดเข้าไปได้เลย ก่อนจะซื้อนะครับโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังโอนเงินเข้า G Wallet ให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นกดที่เมนูซื้อสลากดิจิตอล แปดสิบ บาทไปได้เลย เขาก็จะเชื่อมโยงกับแอปของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมนูหลักๆเนี่ยมีเมนูทางด้านซ้ายที่เขียนว่าซื้อสลากดิจิตอลและเมนูทางด้านขวาที่เขียนว่าสแกนซื้อสลาก เรากดไปที่ซื้อสลากดิจิตอลเลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขามีสลากทั้งหมดเนี่ยโชว์อยู่ คุณก็สามารถเลือกซื้อได้เลย ถ้ากรณีที่คุณรู้จักร้านค้าแล้วนะครับ ก็มาคลิกดูที่ร้านค้า เพื่อจะดูร้านค้าที่เราสนใจหรือร้านค้าที่เราซื้อประจำก็ได้นะครับ มาซื้อที่ร้านนี้ก็ได้ แต่ว่าอยากจะหาตัวเลขนะครับ สามารถคีย์หาค้นหาตัวเลขได้ด้วย อย่างเช่นคุณหา เลขท้ายสองตัว พอได้เลขแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมาเลยว่า ผลการค้นหาเลขเนี่ยมีร้านไหนบ้างนะครับ จะเห็นทางด้านล่างมุมซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่าชื่อร้านต่างๆนะครับ ที่เขานำอัปโหลดขึ้นมาขาย ฉะนั้นนะครับร้านที่เขามาเข้าเครือข่ายกับตัวสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมีสลากตัวจริง แล้วก็ได้รับเงินรางวัลจริงนะครับ ถ้าเราเลือกสลากเบอร์ไหนที่เราสนใจเรียบร้อยนะครับ คลิกเลือกไปเลย จากนั้นก็กดตรวจสอบสลาก แล้วก็ทำการชำระเงิน สามารถเลือกซื้อสลากได้สูงสุด ยี่สิบ ใบนะครับ ต่อการทำรายการซื้อ หนึ่ง ครั้ง เมื่อทำการซื้อสลากเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในโหมดของสลากของฉันนะครับ ก็จะมีสลากที่คุณซื้อเอาไว้ มาดูที่เมนูอื่นๆ ก็จะมีประวัติการซื้อสลากที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ประวัติการขึ้นเงินสลากดิจิตอล ถ้าถูกรางวัลเนี่ยก็จะมีประวัติขึ้นมาด้วย แล้วก็การตั้งค่าผูกบัญชีรับเงินรางวัล ก็สามารถผูกบัญชีได้ทั้งกับแอปกรุงไทย Next แล้วก็แบบระบุเลขบัญชีกรุงไทย ทีนี้มาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ทางด้านขวาที่เขียนว่าสแกนซื้อสลาก ตัวนี้นะครับก็จะนำไปสแกนสลากที่เราจะซื้อที่ร้านเขาเข้าร่วมโครงการ คุณก็จ่ายเงินชำระแล้วก็สแกนได้เลยนะครับในราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็จะเห็นได้ว่าซื้อทั้งในแอปก็ได้ หรือจะไปซื้อที่ร้านที่เขาร่วมโครงการก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่อยากซื้อเลขชุดแบบ สอง ใบ สี่ ใบ สาม ใบ ห้า ใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าในแอปเนี่ยจะมีได้ซื้อแค่ใบเดียวไม่มีเลขชุดนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ในราคาที่แบบไม่เกินราคาเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปร้อนๆไปซื้อหาที่ไหนเลย ก็มาหาค้นหาที่นี่ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ในโอกาสหน้ามีข่าวหรือข้อมูลอะไรเนี่ย ผมจะมาบอกอีกนะครับ ยังไงกดติดตามกดหัวใจไว้ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีถูกลอตเตอรี่นะครับ ไปแล้วครับ